ฟังด่วนเปิดโผทีมชาติไทยดวลเกาหลีใครจะมาบ้าง สุภโชคชนาธิปธีรทรนำทัพลุ้นอิชิอิเซอร์ไพรส์เรียกตัวเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติไทยในการไปเจอกับเกาหลีใต้ในคัดบอลโลกโซนเอเชียนะครับซึ่งจะแข่งขัน2แมตช์นะใน FIFA Day หนนี้ ก็จะมี 21 มีนาคมนะครับบุกไปเยือนเกาหลีใต้ก่อนที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมแล้วก็วันที่ 26 มีนาคมเนี่ยจะกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานณตอนนี้อิชิอิส่งรายชื่อ นักเตะที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยให้สมาคมแล้วก็ให้สโมสรและสโมสรก็น่าจะตอบกลับมาหมดแล้วนะครับแล้วก็มีรายงานว่าเดี๋ยวในวันศุกร์ที่ 8 มีนาคมนี้เนี่ยน่าจะมีการประกาศรายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดไปเจอเกาหลีใต้ในคัดบอลโลก 2 แมตช์น่าจะช่วงบ่ายๆนะครับเท่าที่ผมได้ทราบข้อมูลมา รอติดตามนะครับวันศุกร์ที่ 8 มีนาคมนี้ ลุ้นกันว่าใครจะติดเข้ามาบ้างและแน่นอนนะครับก่อนจะมีการประกาศรายชื่อทีมชาติไทยตามธรรมเนียมของ YouTube ต้องซุยของเราก็จะมีการคาดการณ์กันหน่อยว่านักเตะทีมชาติไทยเราที่จะไปเจอเกาหลีใต้ในมุมมองของผมเนี่ยคิดว่าใครจะเข้ามาติดกันบ้าง เพราะว่าเท่าที่ผมได้รับรายงานมานะครับว่าอิชิอิ น่าจะใช้เค้าโครงจากชุดเอเชียนคัพชุดอุ่นเครื่องญี่ปุ่นเป็นหลักๆยังไม่น่าจะมีการทดลองนักเตะใหม่แบบใหม่กริบเลยแบบไม่เคยติดมาก่อน แล้วจะเรียกมาเล่นเกาหลีใต้เนี่ยอันนี้น่าจะยังยากอยู่น่าจะไป FIFA Day หนต่อไปนะครับ เท่ากับว่าโครงก็จะเป็นมาจากเอเชียนคัพเป็นซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีข่าวดีที่จะพร้อมเป็นตัวเลือกคือพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากับพี่เจชนาธิปสงกระสินที่หายเจ็บ กลับมาแล้วอย่างพี่เจก็หายเจ็บกลับมาพักนึงแล้วก็ได้เล่นอย่างต่อเนื่องเกมเจอลำพูนมีอาการบาดเจ็บแต่ไม่น่าเป็นห่วงกลับมาซ้อมได้ปกติแล้วก็พร้อมที่จะช่วยทีมชาติไทย เช่นเดียวกับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาคาดว่ากับ BG ในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยจะกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรอง เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสหมดนะครับที่จะถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทย ก่อนจะไปพูดถึงเนี่ยเรามามองก่อนว่าเฮ้ยทีมชาติไทยชุดเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ย มันก็มีนักเตะ บางคนที่กลับไปสโมสรไม่ได้เล่นเลยหรือบางคนที่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องซึ่งก็จะส่งผลต่อติดทีมชาติไทยในการคัดบอลโลกเจอกับเกาหลีใต้นะครับคุณผู้ชมอ่ะมาลองคาดการณ์กันตำแหน่งประตูเนี่ยคุณผู้ชมปฏิวัติสลานนท์ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ปฏิวัติกับสลานนท์ไม่น่ามีอะไรพลาดน่าจะเป็น2คนที่ติดทีมชาติไทยในการเจอกับ เกาหลีใต้นะ ส่วนอีกหนึ่งคนถ้าเกิดจะเรียกมาจริงๆนะถ้าเกิดเขาเรียกประตูมา3คนเนี่ย ข่าวเนี่ยลุ้นกันมัน ศิวรักษ์เทศสูนเนิน กวินธรรมสัจจานันท์ สมพรยศ จิรวัฒน์วังทพันธ์ นี่คือ 4-5 คนที่อยู่ใน list เหมือนกันคุณผู้ชมลุ้นกันว่าจะมีใครแต่ผม มือ1มือ2เห็นแล้วปฏิวัติกับสลานนท์คราวนี้ลุ้นที่3ที่จะมาสอดแทรกคงไม่พ้นจากนี้นะครับรวมไปถึงกำพลอีกหนึ่งคน ก็ดูว่าจะเป็นใครคุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นใคร ลองคาดการณ์อะไรกันแล้วกันส่วนแนวรับเนี่ย เอลิสดอลเลาะเนี่ย เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักในชุดอีชิ ที่น่าจะมาเต็มๆ แต่ถ้าไปดูคนอื่นๆเนี่ย ปรากฏว่าโอกาสลงสนามในไทยลีกไม่เยอะเว้ยที่ตัวติดเอเชียนคัพนะ อย่างพี่โย่งพรรษาเนี่ยก็เป็นสำรองบุรีรัมย์ละ อย่างเจ้านุกเพื่อนผมจักรพันธ์ไพสุวรรณก็เป็นสำรองที่ BG และโอกาสก็ไม่ค่อยได้ลง มีแค่คนเดียวที่ลงต่อเนื่องคือสุพรรณทองสงที่ลงกับทูแบงคอกก็มาลงในช่วงหลังเพราะว่ามานิโอทอมมีอาการบาดเจ็บ เรื่องเซนเตอร์เนี่ยน่าติดตามว่าอีชิจะเลือกแบบไหนนะ เพราะว่ามันก็มีนักเตะหลายๆคนที่ขึ้นมาแล้วเฮ้ยแฟนบอลเชียร์อย่างโจนาธานเข็มดี ผมว่าโจนาธานก็พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกในทีมชาติไทยชุดใหญ่นะหรือถ้าจะมีเด็กที่ขึ้นมาแล้วเป็นตัวหลักหลายๆคนก็มีชนภัทรบัวพันธ์ของ BG รูปร่างสูงใหญ่ปั้นได้ ดูซิว่าอีชิจะเลือกใช้หรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าอีชิจะใช้ตัวเก๋า มาสัก 2-3 คนแล้วจะมีดาวรุ่งมาคนหรือ2คนในมุมมองของผมนะครับก็เซนนะครับ list รายชื่อก็อยู่ประมาณนี้นะ ที่เราไล่เรียงรายชื่อขึ้นมา แบ็คขวาเนี่ย ผมว่าเป็นแบ็คขวาไทยเรามาตรฐานสูงนะสุพนันท์นิติพงษ์เสลานนท์แล้วก็มีนฤบดินทร์ที่กลับมาลงเล่นอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงมิเคลสัน โอ้โหแบ็คขวาเพียบเลยแต่ผมมองว่า อีชิอาจจะทำแบบเดิมคือ มิเคลสันเนี่ยอาจจะอยู่ถูกโยกไปเป็นแบ็คซ้ายจำเป็นถ้าเกิดจะเอาพี่อุ้มไปเล่นกลางหรือยังไงนะหรือถ้าเกิดพี่อุ้มไม่พร้อมผมว่าตำแหน่งแบ็คซ้ายเนี่ยมิเคลสันน่าจะไปช่วยเพราะแบ็คซ้ายทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีไม่เยอะที่ฟอร์มดีว่ะคุณผู้ชม พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเนี่ยมาตรฐานสูงมากไม่ว่าจะกลางหรือแบ็คซ้ายก็เล่นได้ดี ขณะที่คนอื่นๆยังไม่ค่อยเห็นใครประทับใจแบบว้าวเลย ที่พอรู้สึกว่าเล่นได้ ก็ต้องพีรพัฒน์โนชชัยยาที่เป็นตัวหลักของทูแบงคอกแต่ฟอร์มก็ยังไม่เปรี้ยงเท่าไหร่ แบ็กซ้ายหายากเหมือนกันนะมีชัยวัฒน์บุราณของลำพูนแต่ชัยวัฒน์ก็อยู่ในสารระบบของทีมชาติไทยมาก่อนอันนี้ก็น่าติดตามเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้แหละนะเท่าที่ดู ขณะที่ตรงกลางครับคุณผู้ชม ตรงกลาง นักเตะที่ได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องหลังจบเอเชียนคัพมาเนี่ยคือมีพี่ตังสารัชอยู่เย็น มีเยเตอร์วิรเทพป้อมพันธ์ เนี่ยสองคนนี้น่าจะติดแน่ๆในเจอเกาหลีใต้ แล้วผมว่าอีก2คนที่น่าสนใจคือปกเกล้ากับทศวรรษจากแบงคอกนี่ก็เล่นต่อเนื่องปกเกล้าก็เล่นดีแล้วผมว่าพิชาอุทาก็สมควรเหมือนกันนะเพราะพิชาอุทาเมื่อไปเทียบกับ พิธิวัฒน์พีระดลแล้วก็กฤษดากาแมนเนี่ย พิชาอุทามีเกมเยอะกว่าทั้ง3คนเลยเพราะอย่างพีระดลก็เป็นสำรองของบุรีรัมย์และเพิ่งหายเจ็บกลับมาก็ยังไม่สามารถเบียดตัวจริงได้กฤษดากาแมนผมว่าฟอร์มเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีเลยในช่วงนี้ อาจจะต้องโฟกัสกับสโมสรไปก่อน แล้วก็พิธิวัฒน์สุกิจธรรมกุลก็ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเหมือนกัน ผมว่าอาจจะเป็นเซตเนี่ยกองกลางในมุมมองของสารัตวีรเทพพิชาปกเกล้า รวมถึงทศวรรษ อีกหนึ่งคนที่ฟอร์มดีกับลำพูนคืออรรถพลผู้มิเศษใช่ไหม ประมาณนี้แหละแต่ผมว่าคงไม่ต่างจากนี้ ตัวรุกเนี่ยพี่เจชนาธิป comeback กลับมาแน่นอนถ้าเกิดเล่นไทยลีกสัปดาห์นี้ไม่มีการบาดเจ็บก็พร้อมลงมาช่วยทีมชาติไทยชุดใหญ่แน่นะครับแล้วก็มีสุประโชคสารชาติอะรุ่งรัตน์ชานรงค์บดินทร์ ที่จะเป็นตัวหลักๆก็มีเจริญศักดิ์ที่ลงเล่นอย่างต่อเนื่องกับเมืองทอง ลุ้นกันว่าอีชิจะเรียก2คนนี้หรือเปล่าคือเอกนิษฐ์กับสุพนัทเหมือนตาเอกนิษฐ์เนี่ยไม่มีชื่อกับอุระวะเลย2แมตช์ที่ผ่านมาในเจลีกขณะที่สุพนัทเนี่ยอยู่กับลูเวนโอกาสลงยังไม่เยอะและดูเหมือนว่าเขาต้องเร่งปรับ speed ฟุตบอลและสภาพร่างกายให้มันแข็งแกร่งขึ้นซึ่งในช่วง FIFA Day เนี่ยมันเป็นช่วงที่แบงค์น่าจะปรับได้เยอะขึ้นแต่ถ้าเรียกมาอีกเนี่ยเท่ากับว่าโอกาสของแบงค์ที่ลูเวนมันก็จะลดลงไปอีกก็อยู่ที่ว่าอิชิอิ จะเลือกแบบไหนก็รอดูเอกนิษฐ์กับสุพนัทเนี่ยเป็น2คนที่น่าสนใจ ขณะที่หน้าเป้าเนี่ยสุประชัยใจเด็ดมาแน่นอน1คนลุ้นพี่มุ้ยธีรศิลป์แต่ผมเชื่อว่าพี่มุ้ยอ่ะ น่าจะไปพร้อมคือเจอจีนกับสิงคโปร์นะเพราะว่าเขายังไม่ได้มีเกมลงเท่าไหร่ อีกคนที่สำหรับผมกำลังมานะปรเมศอาจวิไลช่วงหลังเล่นดี สำหรับปรเมศกับเมืองทอง ธีรศักดิ์เนี่ยเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเล่นงานไปพักหนึ่งนะ เนี่ยไม่ต่างจากนี้ผมว่าประมาณนี้แหละสควอตผู้เล่นที่จะมาเจอกับเกาหลีใต้นะเพราะว่าอิชิคงไม่เลือกที่จะ set up ผู้เล่นหน้าใหม่เต็มที่อาจจะมีแค่ 1-2 คนน่ะแต่ก็เท่าที่ผมได้ทราบมาก็จะเป็นเขาโครงเดินจากชุดเอเชียนคัพ ประมาณนี้แหละ ลุ้นกันที่น่าสนใจคือเอกนิษฐ์กับสุพนัท ว่าสรุปแล้วจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวรอนะ เพราะว่าเดี๋ยวจบโปรแกรมไทยลีกสัปดาห์นี้เนี่ย แล้วก็เตะบอลถ้วยกลางสัปดาห์หน้า ก็จะพักเบรกให้กับโปรแกรม FIFA Day เลยนะครับคุณผู้ชม ก่อนเจอกับเกาหลีใต้ก็จะมีเวลาเตรียมทีมเนี่ยเยอะอยู่นะ 14 15 16 17 18 19 20โอ้ประมาณ7 7-8 วัน ก่อนเจอเกาหลีใต้ รอติดตามเดี๋ยวจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการกันในวันที่ 8 มีนาคมนี้นะครับคุณผู้ชมบ่ายโมง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะมีการประกาศรายชื่อทีมชาติไทยในการเจอกับเกาหลีใต้ คุณผู้ชมก็ลองคาดเดากันมาได้ คาดการณ์กันได้ คิดว่าใครจะติดมาบ้าง อีชิจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า รอดูนะครับ นอกจากนี้ขยับมาพูดถึงเรื่องของดูเกากันหน่อย ดูเกาเนี่ยเป็นนักเตะที่แฟนบอลพูดถึงเยอะมาก เพราะว่าเป็นนักเตะที่ ลูกครึ่งไทยออสเตรเลียใช่ไหมคุณผู้ชม หลายคนก็เชียร์ว่า เฮ้ยติดทีมชาติไทยได้นะเควินดูเกาเนี่ย แต่ปรากฏว่าเควินดูเกาคุณผู้ชม โอกาสที่จะติดทีมชาติไทยก็ค่อนข้างยาก เพราะล่าสุดเพจ One Man Show by โกสิตเนี่ยเข้าไปเช็คข้อมูลมา ปรากฏว่าเควินดูเกาเนี่ยเคนนี่ดูเกาขออภัยนะครับ ลงเล่นให้กับทีมชาติออสเตรเลียในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไปแล้ว 4 เกม ตามกฎของฟีฟ่าคือเปลี่ยนทีมชาติยากแล้ว เพราะว่าเขาลงบอลโลกรอบคัดเลือก ซึ่งมันเป็นเกมอย่างเป็นทางการและลงไปถึง 4 เกม คือกฎเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าลงเล่นในเกม Official ไม่ถึง 3 นัดเนี่ย มันมีโอกาสเปลี่ยนได้ ขอให้เวลาผ่านไป 3 ปี แต่เนี่ยดูเกาเขาลงไป 4 เกมแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสค่อนข้างยากมาก ๆ เลย ในมุมมองของผมนะสำหรับเรื่องราวของเควินดูกะเคนนี่ดูเกานะครับคุณผู้ชมคิดอย่างไรกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยย้ำอีกครั้งนี้เป็นการคาดการณ์นะครับในส่วนของรายชื่อทีมชาติไทยก็เป็นธรรมเนียมที่ต้องซุยมาคาดการณ์กันตลอดละกันไม่ต้องไปดราม่าไม่ต้องอะไร เป็นการคาดการณ์ก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นคอนเทนต์ผมเปิดให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยอยากเห็นใครมาบ้าง คิดว่าใครเหมาะสมจะติดบ้าง ก็คอมเมนต์เข้ามาได้กันได้อย่างเต็มที่นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณแนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์ม คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ